โอเค สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่ 2 กันแล้วนะครับผมที่
โอเค
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ
ผม
กลับมาอยู่
กับเกม Five Nights at Freddy's ใน
คืนที่2
แล้วนะครับผม
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่ 2 กันแล้วนะครับผมที่
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่2กันแล้วนะครับผม
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่ 2 กันแล้วนะครับผมที่ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่ 2 กันแล้วนะครับผม โอเค สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่ 2 กันแล้วนะครับผม
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่ 2 กันแล้วนะครับผม
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่ 2 กันแล้วนะครับผม
โอเค สวัสดี
ผู้ชมท่านด้วยนะครับ
ครับผมกลับมาอยู่
อยู่กับเกม
เกม Five Nights at
Freddy
ในคืนที่
2กันแล้วนะครับ
ครับผม
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่ 2 กันแล้วนะครับผม